ผมต้องขออนุญาตถ้าผมพูดไปบรรยายไป ถ้ามันไม่ค่อยเพราะไม่สนุกต้องขออนุญาตนะครับขออภัย นะครับ เห็นไหมครับ หลวงตาท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคนยิ้มด้วยนะครับที่คนบ้านแพง อันนี้คนบ้านแพงไอ้คนศรีสงครามนะครับเพิ่งมาเจอกัน
จ้าสาธุ สาธุสาธุ
บุญวาสนา นะครับบุญวาสนาเลย คุณพี่แหว เป็นคนศรีสงครามแต่เย็นนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะมาทานข้าวด้วยอยู่นะครับ
พี่ป๋องพี่ป๋องพี่ป๋อง อย่าให้ลูกศิษย์คนไหนมาเดินตัดหน้าครูบานะต้องเดินตามหลังครูบา
เอาเลยนะครับ ขนมนมเนยกล้วย หลวงตาท่านจะไปแล้วทีนี้นะครับ
ครับต้องตามหลัง
สาธุนะครับทุกผู้ทุกคนเลยนะครับได้บุญกันทั่วหน้า
เว้นไว้ไม่ได้เลย
นะครับเป็นสิทธิ์ของหลวงตาทั้งชาตินี้และชาติหน้า นะครับต่อไปเลยนะครับนี่คือบุญบารมีที่เราได้พบกันนะครับหลวงตาออกไปแล้วนะครับสาธุพี่น้องครับนะครับ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับพี่ป๋อง ขอทางครับ
แค่ยกมือไหว้ ในใจก็ได้บุญแล้วนะครับ
ฝนตกนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมขออนุญาตกราบลาในฐานะลูกศิษย์นะก็จะเดินตามหลวงตาต่อไปนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขออนุญาตแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงดีมากเลยครับขอบคุณครับ
ตาท่านเดินแล้วนะครับก็มีครูบาโยนะฮะเดินเป็นรูปที่สองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่เดินติดตามนะครับก็อย่าถวายปัจจัยท่าน นั่งเลยครับนั่งเลย แม่เดินมาข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยอย่าไปเดิน ข้างพระครับ ยายแผนก็ยังเดินตากฝนนะครับนำนมขนมต่างๆมาแจกเด็กนะครับ
อยู่ไม่ทำเลยว่าหลังมัน
ไม่เป็นไรรถ ambulance มี <laughs> ลื่นล้มได้แล้วรถ ambulance มี นี่ฮะจีวรเปียกแต่เช้าเลยนะครับหลวงตาท่านนะครับ ถุงพลาสติกถุงพลาสติกมีไหมถุงพลาสติก
มีถุงพลาสติกไหมครับ
มีครับในกระเป๋ามีไหมครับ เอาแม่มาเร็วมาพี่ป๋องเอาได้แล้วพี่ป๋องมา ไม่เอาไม่เอา จ้ามาเด้อ ตาท่านเจ้าถุงพลาสติกนะพี่สุริยาวิ่งไปแล้วนะครับ อีกประมาณ5 เมตรนะฮะหลวงตาท่านก็จะเดินเข้าสู่ถนนนะครับ โอ้ถนนนี่น้ำท่วมนะนี่ฝนตกนะฮะฝนตกตอนนี้เปียกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนนแล้วนะครับหน่วยกู้ภัยก็มาประจำนะครับ ในขบวนกันนะครับขอบคุณน้องๆหน่วยกู้ภัยมากๆนะครับนี่ นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ เปียกแล้วนะครับนี่ขณะนี้เปียกแล้วนะครับ คนก็ยัง นั่งรอนะฮะตากฝนรออยู่ตลอดนะฮะ ท่านก็ แหมฝนตกนะฮะ ญาติโยมก็ไม่หนีนะครับไม่หนีไปไหน อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับท่านผู้ชมครับ เฮียแผนก็ยังเดินนะฮะฝนตกนี่ไม่หนีนะโอ้สุดยอดนะโมทนาบุญกับเฮียแผนด้วยนะฮะเอาขนมนมเนยมา แจกเด็กๆตามเส้นทางนะครับ น้ำดื่มก็มีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับคอยเก็บนะครับ ไปบริจาคตามจุดต่างๆผมก็ลงหน้าเพจตลอดนะว่าไป บริจาคตรงไหนบ้างนะครับ นี่โหฝนตกนะฮะคนก็ไม่หนีนะฮะคนไม่หนีไปไหนเลยนะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมครับไม่หนีนะฮะนี่ไม่หนีนึกว่าหนีไปแล้วอุตส่าห์มาส่องดูนะฮะ มาส่องดูนะครับเจ้าหน้าที่นะครับยังนึกว่าหนีไปแล้วไม่หนีนะครับยังอยู่นะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวผมต้องคอยส่องดูนะฮะนี่บุคลากรทางการแพทย์จะมาหนีไม่ได้นะเดินแล้ววันนี้ต้องเปียกกันให้หมดนะ ครับ
รถน้ำอยู่ด้านหลัง
โอ้โหนี่ฮะรอนะครับ เป็นภาพในขบวนนะครับที่หลายคนหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็หลังจากหลวงตาบุญชื่นเดินไปแล้วนะฮะก็จะมีรถหน่วยกู้ภัยนะครับแต่ละพื้นที่นะครับมา เดินนะครับช่วยกันยกน้ำขึ้นรถนะครับเนี่ยนะฮะ นำน้ำดื่มขึ้นรถนะฮะเต็มแล้วก็นำไปนะครับลงตามจุดต่างๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีน้องๆหน่วยกู้ภัยสายชนนะครับ โดยมูลนิธิ ชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะฮะ จังหวัดชุมพรหลายๆเขตอำเภอนะที่มาช่วยกันนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้ฮะ ฝนตกนะฮะแต่ว่าฝนตกฟ้าร้องหลวงตาบุญชื่นก็ยังคงเดินจาริกธุดงค์ต่อนะฮะใครที่เคยติดตามเพจทั่วไทยนิวหรือติดตามหลวงตาบุญชื่นจะทราบดีนะฮะท่านไม่ได้หนีไปไหนนะฮะฝนตกฟ้าร้องท่านก็เดินนะครับก็คงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปภารกิจเก็บของภายในวัดนะฮะแล้วก็ไปจัดเตรียมสถานที่นะครับแล้วก็ลานะครับหลายๆคนที่มาจัดเตรียมสถานที่เมื่อวานนี้ที่ผมมาติดต่อแล้วก็เดี๋ยวคงต้องไปหาสถานที่นะครับพักชั่วคราวนะครับ ให้หลวงตาบุญชื่นต่อไปนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกท่านครับ